สบายดีพี่น้องสบายดีไปจะคุยทุกคนพี่น้องจ้า
ดูไงครับบ้าน
แล้วจอยก็มันเอื้อกันที่ลงสอน
มันซอย อ้ามาตัวกินแซง
เดี๋ยวกันยาวแล้ว สอนกุ้งสอนปลาใส่มอง
อ่ะว่าเธอนะ อย่าปลาทงหรือคลิปเด้อ
จะได้กินสินเนาะ สองสาวพี่น้องเอ้ย
สอนกุ้ง
ส้อนกุ้งจ้ะ
ยับลงไปอีกเธอนะยับลงไปอีก
แหม อ้าขายเธอ
อย่าง
โอ้ยพ่อใหญ่เฮา
ยังบ่อยๆปลาบอก
มามันขา มาทะเลเนาะ
มีแต่ไข่มันเต็มเลย
จอยเธอนะ
ตีโค้งมาเนี่ยเฮ้ยตีโค้งมาพี่ขึ้น หมุดจอมาสอยสองสาวสอนกุ้งด้วยจ้ะ
เล่นน้องแดงน้องแดงอยู่ยิงจอย โมมายิงจอยโมมา
ฮะ ฮะ <coughs> พี่น้อง <coughs> ไม่ใช่เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ป้าทุ โหดโพ
ปลาจะรี
ป้าในมันห้องแซ่บๆเขามีแต่หมังหอย
เอาวะเอา เป็นลูกเป็นดง
ขาสะท้อนน้ำจากไปเบิด
โอ้ย
อันยังคาดบ้านนี่เนาะ
ต้นแห่งขาลาตลอดเลย
ลุยลุยเอาทางมาให้ป้านะนะ
ลอยมาลอยมาลอย ไปเด็ดสัน
ปอด
โอ้ย
อืม
มีไม้พัดบ่
อ่านี่ เลยเลย
มันจะหน่วยใหญ่บักสลีเพิ่นกันนะ
เออมันคืออยู่แปลนๆวะ เสียปะ ปลาปลาเต้นเลย เสีย
หอยสลีมีแต่ลูกใหญ่ๆ
โอ้ย
มันคือมันแต่หอยสองโตนี่วะ พระคอพระประมาณ
เบิ้งมาตรง
บ่ทันได้ฮอดจุด
เอาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยอ๋อ
ขอค่ะ แม่นบ่แม่นอยู่ป่าหอยเฉลี่ยแม่น่ะ
หอยสลี่ แมนแมน นำทีมแล้วพอมันนี่ก็พอใหญ่พี่น้องก็พอ
หอยใหญ่พี่น้องเอ้ยเอาหาอยู่หากินพี่น้อง
เมื่อก็ไปเกือบ เมื่อก็ไปเกือบเป็นลม
แม่น
โม่นะคะกับหมาเธอ เธอ
หึ
โม่แล้วค่ะกับหมา
มันก็เป็นหมากน้อยๆบ่ แบบพอเพียงพี่น้องไอ้สวนเพิ่นเอ้าคืองัวเขาน่ะแต่ตัวน่ะงัวไผ
อ้าวเรา
งัวงัวเพิ่น
แช่ปะ
อืมยังว่าเราเราผูกไว้แล้วอย่ามันมันจะดุ่มเราจังผูกไว้แต่มันทีเดียว
อืม มันมาครับ
มาค่ะไปนะ
เบิดบ่ เบิร์ด
โอ้
ใหญ่เลยนะคะ
พ่อใหญ่เฮา
ถ้าจะมนุษย์เราตึกเราได้ได้
อือฮึ
เราได้ตึกได้
อุ้ยได้ปลาดุกนำเฮ้ย
อืม
พอดีมาไว้ป่นเนาะ
ไปหากินเดี๋ยวสิแล้วเราไปหากิน ไปหาน้ำใหม่น้ำมอนกากบจะไม่ทางเท้าไปตามนางกับอีต้นนะ โอ้ถึกแล้วพุ่นแล้ววะ
ถึกแล้วแล้วอ่ะ
ถึกแล้ว ไหลมันไหลนี่ดูมาค่ะ
แล้วรุดมาน่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยมีหมูน้อยนำเด้
น่ะอันนั้นก็หมกโม
อืม อืม
ใหญ่
แบบพอเพียงพี่น้องมะเขือก็มี น้องหนุ่มจะว่าบ่ห้อยลายไปจ้ะเนาะ
อะไรก็มี พวกนั่นยังวันไหนก็นั่นน่ะ
ถือถือทางนะครับเฮ้ย
ลุยเอาลุยกระทางเลยลุย
มา
เอากระทางเอา
อืม มันสิสุกอยู่เฮ้ยบักโม่นี่นะ
ว่าไม่ฮักกะมา
บอกให้ว่ามันเหี่ยวนะทีนะ
ฮะ
มันเหี่ยวแล้ว
เฮ้ย
คุณน้องคืออะไร
มาสอนเขามาพี่ไปแล้วก็เกี่ยว
จังเลย ว้า น้องดูนี่คือมี
มาพี่เฮ้ยครับเกี่ยว
ป้าครับ สวนปลูกแบบพอเพียงหนูจะนอนหน้าพี่น้องเอ้ย เจ้าของสวน ผักหญ้าขาคิง หมักแตงหมักโม ยังเฮ้ย ฮะ กระเทยตื่นป้าหรือป้าตื่นกระเทย ตกใจไปพี่น้องเอ้ยจ่อย อย่าใส่ ห้องสะดังเลยตัวใดเคยเป็นได้นะ
หอยเชอรี่
มาหอย
ตัวน้อยๆ
อืมโอ้ย
น่าจะแกะมาอย่างไวๆไว้
หอยลาย
โอ้บ่ได้กบบ่ได้เขียดเอา บ่ได้บ่ได้ปลาบ่ได้กุ้งไม่นอนจ้ะ
ได้แต่บังห้อย
ได้แต่ปลาค่อย
เอาโหมดที่ขวางหน้า
บ่มันออกเบิดแต่นะเพราะว่าอันนี้มัน ข้าวบ่ได้ดึง
อย่ามันตายดิลุยเลย ต้องมาถอดไปแล้ว
พวกพี่น้องเอ้ยกะหล่ำ ข้าวโพด
เอาเก็บเอาหอยนี่เก็บหอยออกก่อน
แม่นบ่นี่กะหล่ำนี่
นี่หอยจากนี่นี่แมนแมน
อืม
เออดึงอันนี้มาน้ำนี่นะดึงอันนี้มาน้ำ
เข้ากัน
กำลังไหลปลาออกมาทางนั้นพี่น้องเอ้ย ถึกแล้วนี่นะนี่
ถึกแล้ว คุณแล้วค่ะส่งเก่าเฮาลุย เรายังไหลออกมาอยู่
อืม มาทารุ่นพี่น้องเอ้ย
อะไรเห็นละ
ขวดแก้วยังเว้ย
ปลาถึกแยงกระเทยพี่น้องเอ้ยห้องกะกากตัวเดียวก็ได้
แก้วกระปุ่นบ่
สาวห้องกระพายกระตาหล่อโคหล่อน้องพี่น้องเอ้ย โสดๆนะคะ
ปลากระโดดเราหาปลา
อืม
แต่ก็บ่ได้ปลานะ
ยังพอลงเงินเอาไปเสไว้แล้ว บ่าวลุงบ่าวลุง
เนี่ย
เป็นก็บ่เคยเห็นเลย นี่เคยเก็บผักบุ้งกินตอนนี้
น้องหัวอีดีอันนั้นมึงดูเธอ
เออเอ็งว่า
เอ็งไงลั่นเอ็งว่าอยากป้า
ถึกถึก อย่ามันรูด
เขาบอกเป็น
เดี๋ยวยังพอได้ กินหมักแตง
มันปลดไม่ยังพอได้
จำป้าอยู่กับน้องนะมาเกาะนะ
เอารูดไปจากเคยตรงไหนเนี่ย มันไปแล้วมันรูดออกตรงไหนนี่มัน ถือตะเคงไม่ได้พี่น้องไปใส่ป้าอยู่ไอ้ผู้ ได้จะประคองโม่ร้อนผ่ากินจังหน่อยหน่อยนึง
ผักเกลือมันบริชุก
หยันกบกบ
จะสร้างเนาะ
เธอแพงมาอีกนะเธอ
นำทีมด้วยพ่อใหญ่เฮา โอ้ซองกระเทย
ใส่ในกระถางก็ได้เธอแล้วก็เอามาใส่ป้า
ยัง ปูพี่น้องกำลังปวดปลายพ่อ จะ
แหยงแบบว่ามันมันสื่อเนาะมันเลยปลามันเขามันก็ออกแหยงมันแบบมันบ่เป็นมันบ่เป็นตั้งแบบนะมัน
จะพอกินไหมลูกขึ้นมา
ไป
มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยปาโถบางทีร้อยอืม
บักหอยก็หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องจ๋า
กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสเลย
อันนี้ปลาปากพี่น้องปลาตะเพียน
ปลาปากปลาตะเพียนบางห้อยกาเอามาเผาเนาะลอย
ขึ้นไปพาจะหน่อยเนาะ
อืมแซ่บแน่นอนพี่น้องปลา
จังแซ่
สะออนหน่วยมันหน่วยมันใหญ่
ปลาปากบ่ลอย
เผาแต่ว่าตัวใหญ่ๆเลย
ค่ะ
อืม
อ๋อบักหอยก็ได้
มันแตกเนาะหอยนี่เนาะ
แม่นกาบมันบาง
หมุดจอมาซอยเก็บนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บม่วนพี่น้องจ๋า
มันถึงมันถึงมองหรือถึงหวานเนี่ย
ถึกมอง
ถึกมอง
ถึงมองพี่น้องเอ้ย
ถึกหวานหาซองโต้แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้น้ำจิ้มในพ่อใหญ่เฮาแป้วพี่น้อง <laughs> พอบี้ยักโตแล้วเนี่ยขนาดน้องหวานไม่ขนาดน้องหวาน
นั่งใช่ไหม
สาวจ้อยสายเลาะเพื่อเมื่อยังได้ผัวอยู่บ้านใหม่บ่ค่ำอยู่พี่น้องสา
อืมเลยไหม
ข้าวบักหอยหั้นนะ
อืมโอ้อย่าพอดักเลยสกูมองพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเข้ามาเบิ่งมาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเป็นกำลังใจให้แม่น้องเทนแล้วก็หลานสาวเฮาแหน่สาวจ้อยนะพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มันบ่ฟู